ตอนนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ
เราอยู่ที่ไหนครับ
ในเป็กกี้รีสอร์ท
เอ็กกี้โคบรีสอร์ทครับ
เป็กกี้โคฟรีสอร์ทครับ เล่นได้ครับเล่นทางนู้นเราเล่นน้ำได้
นู่นน้องขึ้นไปเล่นข้างบนลูก
เดี๋ยวเล่นน้ำไป นี่นะครับบรรยากาศเหมือนหมู่บ้านชาวประมง สวยมากเลยครับโอ้โหใช่ครับ สุดยอดเลยอ่ะพี่ไป
เอาเท้าหย่อนลงไปได้ไหม
กล้าลงไหม ไม่ได้ไม่ได้รองเท้าจะเปียก นะครับ เนี่ยพี่ไปเราไปเล่นน้ำกันได้นี่
เด็กน้อย เด็กน้อย
ขี่ได้ โอ้ตรงนั้นมีนั้นด้วย นี่ไงตรงนี้เล่นได้พี่ไป ตรงนี้สระบริเวณสระที่เล่นน้ำได้ครับ เป็นไงสวยไหม นี่สวยไหมครับ เจ๊ก
สำหรับของ
ลงน้ำได้นะเนี่ย ไปหัวทิ่มลงหัวทิ่ม เนี่ยปอตรงนี้เขาให้เล่นน้ำได้เลย แล้วตรงนี้เขาเล่นน้ำได้เลยปอ ตรงนี้เล่นน้ำได้เลยเนี่ย ใส่ชุดใส่เกงขาสั้นเล่นตอนเย็นไหม เอาไหม
ถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็ตรงสระ
เออ
นี่ไง
ลงไปเหยียบได้แต่ว่า รองเท้าจะเปียกรองเท้าจะเปียก
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาถ่ายรูปตอนเย็นตรงนี้ว่ะ
ถอดรองเท้าเลยตก
สวยสวยสวยเลยอ่ะ ยังไงถึงทะเลแล้ว สวยไหม ใสดีเนาะ ทะเลแรกครับ ทะเลแรกหลังจากโควิดผ่านไปนะครับเงียบสงบ คุ้งวิมานครับคุ้งวิ เละไปหมดแล้ว ยังไม่ทันได้มาถึงเลย โอ้ยเจ๊ก มาขึ้นมาไปขึ้นมา ซื้อขนมนะครับ ซื้อขนมครับ ตอนนี้จะเข้าไปแล้ว206 บาท
ขอพาไปดูโลมาก่อนได้ไหม
โลมาตอนออกมามาดู อยู่ไหนครับตอนนี้ โอซิสซีเวอร์นะครับ จันทบุรี นะครับ ตอนนี้เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ ผู้ใหญ่130เด็ก80 บาทที่ไปถือรอมานะเขากำลังจะโชว์แล้ว
ครับมาวัดอุณหภูมิติดสติ๊กเกอร์ลงทะเบียนรอตรงนี้ได้เลย
นี่ไงครับพี่ไปวัดอุณหภูมิรอก่อนเลย
ตรงนี้เลยครับ วัดอุณหภูมิก่อนนะ
วัดอุณหภูมิรอก่อนเลยครับ
โอเคเลยครับ สติ๊กเกอร์ครับ
ของป้าบ้างทีนี้
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ลงทะเบียนเข้าชมได้เลยนะตรงนี้ครับ
ครับนี่เรามาลงทะเบียนเช็คอินด้วยนะครับเจลล้างมือ
พอครับ เดี๋ยวรอคุณแม่อีกคนเนาะคุณแม่มาแล้วเข้าได้เลยครับ
ครับ
นั่งได้ทุกสีนะยกเว้นสีแดงนะครับผม
ข้างในใช่ไหมครับ
ครับผมข้างในโชว์นะนั่งได้ทุกสี
อ๋อ นี่อันนี้น่าจะมีคนไปรอแล้วประมาณ 4-5 คนเนาะ4-5 คนเพียเจ้า
ได้
เราซื้อขนมก่อนไหมพี่ไป
ขนมไปนั่งทานด้านบนได้นะครับ
เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเร็วๆ เสียงมาแล้วว้าว นี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา เราไปดูปลาโลมากันนะครับเอาเข้าไปได้ติด เอาไปเลยไปนำ
ป๊อปคอร์นและทานได้นะคะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าข้างในก็มี 299เท่านั้นค่ะ
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก เอาตัวเล็กดีกว่า
ตัวเล็ก240ค่ะอันนั้นเป็นกุญแจไม่มีเสียงค่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กดูดิ
นี่คือกุญแจสินค้ามีตำหนิ29 บาท ถ้าเป็นแบบสินค้าเต็มๆคือมีเสียงร้องโลมา
อ๋อ
มีไฟฉายด้วย 99
เท่าไหร่ ฮะ
99
99 บาท
นี่ไงไปตุ๊กตาตัวเล็กก็มี แล้ว240ถ้าเงินนิดหน่อยคุณใหญ่คุ้มกว่าค่ะพี่ ใช่ค่ะชักได้นะคะ แม่ว่าหนูคือดูไปดูเขาโชว์ก่อนดีไหมค่อยออก
ไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันตอนออกมา
ค่ะดูโชว์ก่อน
ไป
ไปสิไปดูโชว์
เดี๋ยวค่อยไปดูก่อน โอ้ยไป เอาไปเลยมาเลย มีคนมานะครับมีคนมาแล้วเห็นไหม ว้าวใหญ่ไหมไปใหญ่ไหม ไปดูใกล้เลยดูใกล้เลย มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว เด็กๆชอบครับเด็กๆชอบ อ่ะ มา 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 น้องสิกมาดูอะไรคะ ปลาโลมานะครับ ไป
Oasis Sea World, the world of Thai dolphins.
เอ๊ะ นู่นไปปลา
It's the time for great performance.
โลมานะครับเห็นไหม
The Thai dolphin species in the unique, fantastic, and exciting dolphin.
ดูปลาโลมากันนะครับ
The Dolphin Jumping Show เตรียมตัวดิ่งตัวลงไป หายใจลึกๆอายู
นี่ไงเขาสวัสดีแล้วเห็นไหมน่ะ
สตราสวิเชีย อันยองอาเซโย นีห่าว ซินเจ้า จุมเรียบสัว สัวสเลย สวัสดีครับ เราเอาหางไปตีกรองน้ำโชว์กัน
ดู
ขึ้นขึ้นลงลง ตีดีตีดีดีดีตีดีตีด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 ี
ดูมาแล้วมาแล้ว
ดีดีดี จ้า
ดูดิ
ตีดีตีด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 ี
ดูดิ
ดีดีดี สนุกสนานกันเพลิดเพลินกัน อย่างนี้ ต้องเต้นกันหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลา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  จืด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  ฮึฮึฮึโอ้โห ตีดีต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 ี
ดูดิ
ตี
เนี่ย
ตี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  โยกโยกแยกโยกมีลูกโลมาวัย6
ดูสิฮะ
เดือนอยู่ในสระแห่งนี้ด้วยค่ะ
โอ้
น้องตัวเล็กๆจะเล่นบอลคิตตี้
ต้นนี้ยังไงได้ไง
โอ้โห ลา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  ลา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 
มิวสิกเต้นแข่งไหม เต้นแข่งโลมาไหม
Change to Hawaii dancing and dance around themselves. ลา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  สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณที่ปรบมือให้
เออสวัสดีสวัสดีครับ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 
ขอบคุณด้วยใจ thank you thank you ขอบคุณนะครับ
อ่ะตบมือแล้ว ตบมือสิกตบมือแล้ว
สวัสดีครับ สัตวาโลมาก็ชอบสวย พี่ครับโปรดช่วยให้สวยสม หยิบหมวกใส่ให้หน่อยนะพ่อขากลม ผู้ชมเห็นเอหล่อขอเสียงปรบมือเลยครับ
อ่ะตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ
หล่อจริงอ่า เอ้ย ไปต่อที่
ไปแล้ว
น้ำนำโชค ชาวยุโรปก็เชื่อกันว่าถ้าท่านใดได้รับน้ำนี้จะโชคดี
ตาเตรียมตัวเปียกแล้วเตรียมตัวเปียกแล้ว เตรียมตัวเปียกแล้ว
ตีตีตีได้ดาตีดาไอไอไอ
ลงมามากินเสา
ตีตี ลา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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮึบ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 โอ้ฮึบ โอ้ เตเต เต ไร เอาเก็บมาเถอะลูกไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มานี่ลงมา คนเก่งนะคะทุกผู้ชมปรบมือให้หน่อยค่ะ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เราจะไม่อยู่
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นค่ะลูกไม่ต้องงอนนะยิงไปที่
โอ
โอ้้ย ไปที่บอลใบเล็กๆเล็กกว่าเดิมและก็ยากกว่าเก่าสั่งแล้วสั่งแล้ว
เก่งว่ะ
สั่งให้เอาบอลใบเล็กๆมาแล้วโอเคไหม โอเค ไปที่บอลใบเล็กๆโชว์ค่ะ
เขามีรางวัล
เล็กกว่าเดิมแล้วก็ยากกว่าเก่าต้องมีสมาธิค่ะ โอเค โอเค ตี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 ว้า
อืม
โอ้ย
อืม ดูตรงนั้น
อ่า อ่า โอ้ยไฟจ่า
โยโยปลาปลาปลา อุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวนั้นน่ะ
โอ้โห
ตัวไหนตัวนั้นน่ะ เอาไม่กินเลยตัวนั้นน่ะ ข้างหลังใช่ไหมครับเห็นไหมครับ
อืม
โอ้ยตัวใหญ่มาก
เห็นตัวโคตรใหญ่เลย
ใหญ่อุ้ย
มันใหญ่กว่าปลาช่อนทะเล
เอามันไปช่อนทะเลมันใหญ่กว่าเลย
อะไรวะ อะไรวะ
โยนเด็กลงไปได้ไหมครับ จริงไหมครับ ไปเลยพี่ เอาไป ลุย
เมื่อกี้ดูโลมาตอนนี้มาขี่โลมาแล้ว
ขวาเยอะพี่ก็หักมาข้างหลัง หน้าซ้ายหลังขวาครับรอด้านหลังจะเข้ามา
ปั่นแล้วเนี่ยป้า
ดูกล้องหน่อยดิดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย บ๊ายบาย
ป้าดูปั่นเอง
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันไปแรงไปไม่ถึงดูสิบ๊ายบายหน่อย
ไปหาปลากันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะตกน้ำนะ ได้
โอ้โหโห
ได้สีขาวเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ตกปลาคาร์ฟนะไอ้นมปลาคาร์ฟนะ
แบ่งกัน แบ่งตัวอื่นบ้าง อีกให้เลย เด็กพร้อมแล้วนะครับตอนนี้จะไปนำทีมไปไหนกัน
ไอ้นะ
เล่นน้ำในทานน้ำเลยนะครับทานน้ำจำลองนะ มีสิพร้อมไหมคะ พร้อมกดไลค์สิคะ
สองเป็นไรค่ะ
โอเคเอาลุยถึงเริ่มจะง่วงนอนแล้ว
ครับครับทางนี้ครับ
จะแบตหมดแล้ว
ตามมาเลยครับ
นะครับ อันนี้หมาม่าไม่ลงนะครับหมาม่าดูคอยดูนะครับ นี่ครับทานน้ำนี่เราเล่นได้หมดเลยครับ เขาลงได้หมดเลยใช่ไหมปอทานน้ำนี่ ทานน้ำนี่สามารถลงได้หมดเลยใช่ไหม นี่ก็ลงได้นะครับตรงนี้ลงได้หมดเลย
ลงตรงนู่นลงตรงห้อง
เดี๋ยวเราไปลงจากข้างนู้นตรงนู้นลงมานะครับ นู่นเลยไปลงนู้นเลย ลงข้างบนได้เลยเล่นน้ำได้เลย ครับ ใช่ กระโดดได้เลยตู้มไปเลย เอาเลยไปลงเลย ว้าว ใช้ขี่เรือได้ป่ะโอ้ย โอ้ยลงแล้ว น้องสิจะลงไหมคะ โอ้ขี่เรือด้วยไป เหมือนสระว่ายน้ำขนาด open air ใหญ่ๆเนาะ แล้วขี่ลงเลยไหมคะ เอาลงมาสิ ขี่ลงน้ำตกไหมนี่น้ำตกนี่ นี่สินั่งน้ำตกดีกว่าไหม นี่ตรงนี้ตื้นๆน่ะ
เดินข้างบนได้ ระวังน้องด้วยน้องตัวเล็กอยู่
มาน้อง เย็นไหมเย็นไหม เย็นสบายไหม ชอบเลยล่ะเด็กๆอ่ะ พื้นแล้วพื้น
เอาวิดีโอหายาย นี่ป้าอันนี้ห้องนี้ห้องที่เป็น
มันก็ไม่ต่างหรอกนะตรงนี้ก็จะอากาศ
ข้างในน่าจะมีอ่าง มาว่า
กระโดด
ตรงนั้นอ่ะไปกว้างมากกว้างมากเลย น้ำตกด้วย
หนูจะตรงนั้นกระโดด
โดดได้เหรอ
โอ้ยโดนไม่เอาโดดเดี๋ยวเจ็บ
ลองดิ น้ำไม่ลึกนะระวัง
ไหนทำท่านั้นดิ
โอเค
ค่ะอันนั้นว่ายอันนั้นคือว่ายน้ำเหรอ ฮะ อันนั้นคือว่ายน้ำเหรอ
ไอ้วิ่งไว้ก่อนชนะ
โอ้ยเปียกเปียกมาเปียก
ไอ้วิ่งไว้ก่อนชนะเอ้ยพร้อมกันเลยโอ้
หนูชนะ
เปียกเปียกอย่าจับมันมาจะเปียก
หนูชนะ
สระว่ายน้ำอะไรไม่รู้โคตรใหญ่เลย
สระให้เล่น
โคตรใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปศึกษาห้องใหม่กัน มีห้องแบบไหนบ้าง
ห้องไปเปิดประตูตั้มก็มี นี่
นี่น่าจะเป็นห้องที่มีสระส่วนตัว
อันนี้ห้องอ่าง เราที่เหมือนกัน อันนี้คือเปิดประตูตั้มเลย
อืม
โดดได้เลยตู้มเลย
<laughs> เล่นกันนานไหมเนี่ย
ไม่นานไม่นาน แค่10 นาทีก็พอแล้ว แช่อ่างต่อ เด็กไปไหน
ดูไอ้ตัวเล็กดูตัวเล็ก
ไปไหน ไปดูน้องเลยนะ อยู่ในทั้งสระ ความสูงแค่นี้แหละ เหมาะสำหรับเด็กเนาะ
อืม
เด็กยังเล็กอยู่45วันหน้าลงไปนะคะ
ป้าดูนะหนูจะ
ไว้มันชอบมากน้ำเยอะขนาดนี้มันชอบมากอ่ะ
อืม
ขาขนาดนี้